อ่ะที่อะไร
ก็เนี่ยแหละ ก็คือเมื่อก่อนบอยเคยเล่นกับมารีไง
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
แล้วก็ ใช่แต่ว่าน้องแต้วคงประทับใจนะเพราะจริงๆน้องแต้วเองก็เป็นนางเอกมากฝีมืออยู่นะคะ
ประทับใจ ใช่แล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอยปกรณ์ปลื้มน้องแต้วอยู่ด้วย
อ๋อ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ต่ออีกหนึ่งสาวนะสำหรับมากกี้โอ้ยข้องเกี่ยวกับบอยปกรณ์ไปหมดเลย
เออ ค่ะ อะไรอ่ะคอลเลคชันบอยหรือไงอ่ะ
ใช่นะคะก็ feedback รากบุญนะคะสำหรับมากกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคหรือเปล่ารวมไป
ค่ะ ค่ะ ปีใหม่จะไปเที่ยวไหนด้วย
อ่าใช่
สวยเนาะ
พร้อมกับเครื่องโชว์เครื่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับงานวิวาห์ของแต้วด้วยนะคะ
โอ้ย
ชุดเต็มมากเออค่ะ
ยาก อีกห้าคนก็เต็มเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็จะเป็นกระโปรงประมาณนี้หมดค่ะ
จ้า ค่ะ ปกติปกติแต้วแต้วแวดนี่แต่งชุดนี้ออกงานเดินแบบบ้างไหมคะ
โอ้ยไม่เคยเลย
ไม่ค่อยเนาะ
ตื่นเต้นมากเลยวันนี้แบบว่ามาเดินแบบค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันต้องโพสต้องอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ต้องโพสต้องแบบว่า คือมันก็ไม่ใช่เดินนิ่งๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยแบบกับมากกี้สองคนหลังเวทีแบบ <laughs> อย่างนี้กันใหญ่เลย
ฉันจะทำยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะออกมาต้องเหมือนนางงามไหมแบบ
ก็ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็แบบเหมือนกับต้องมีแบบ
อืม
present
อ่า
ชุดเครื่องประดับอะไรอย่างงี้นิดนึง
เพชรเออค่ะแต่เพชรไปแล้วนะคะตอนนี้
ไปเรียบร้อยนอนเก็บไปแล้วค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นตัวแต้วจะมีค่ามาก
ไม่งั้นเราจะวิ่งกลับบ้าน
โอ้โหค่ะเป็นไงคะเจอกี้บ่อยไหมอ่ะ
เจอกี้เหรอคะ ก็บ่อยนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเจอกี้แบบว่าเวลาไปกินข้าวกันนัดนัดกันแกงแกงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือไม่ก็ตามงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าเป็นแก๊งคู่จิ้นพี่บอยปกรณ์นี้ใช้คู่จิ้นคู่เดียวกัน
อ๋อ โอ้คู่จิ้นเหรอคะ เออตลกดีเนอะคำนี้คำว่าคู่จิ้น
โอ้โอ้ค่ะได้คุยถ่ายตะวันฉายกับพี่บอยนี่ได้คุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้คุยค่ะ แต่ว่าเราเราก็แอบติดตามมาบอยมากกี้อย่างนี้นะเขาก็แบบ
ตลอดถ่ายแฟชั่นอย่างนี้
ใช่แบบว่ามีใช่ไหมแฟชั่น magazine
เหยียบเป้าเหยียบเป้า
อ๋อ <laughs> เออแรงมากใช่
เออเออแซวไปนะคะแล้วได้แซวพี่บอยบ้างไหมคะ
ไม่ได้แซวค่ะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะแบบเออเอาไปให้เขาเซ็นดีไหมเห็นเพื่อนชอบเลย เราไปแบบเป็น
อ่า
happy birthday เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวปฏิทินช่องสามเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาไปให้เซ็น
เออตายแล้วแต่ว่าเขาบอกพี่บอยชอบชอบแต้วอ่ะ
หรอ
จริงไหมโอ้แอบชอบแบบเหมือนแบบหลงรักคนมีเจ้าของแอบมอง
ไม่หรอกเขาเขาก็เขาโสดอยู่ใช่ป่ะเขาก็แบบ
เออ
สามารถจะแบบว่าก็อ่ะอ่ะคนนั้นคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะอ้าวเขาอาแต้วเวลา
ค่ะ ไม่ไม่เขาไม่แต่ว่าอยู่ในกองนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
เออ
เพราะว่าคือเราก็ทำงานกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็
อืมค่ะ
ก็โอเคก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้น
ค่ะได้ยินแว่วๆบอกว่าพี่บอยปลื้มน้องแต้วแบบหน้าตาละมุนละม่อมน่ารักอะไรเงี้ยเออ
เนาะ <laughs> เห็นละ
ละมุนละม่อม
เราละม่อม
<laughs> ยังไงเนาะ
ก็ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเราได้ทำงานกับคนที่เขาก็เออชื่นชอบเราเนี่ย
เออค่ะ
เพราะว่าเราก็ชื่นชอบเขาเหมือนกัน
ค่ะเกรงใจ พี่ของเราไหมคะ
<laughs> ก็เกรงใจค่ะ แต่ว่าก็มันเป็นการทำงานเนาะ
เนาะค่ะอ่ะตะวันฉายบ้างติดตามอินสตาแกรมอยู่
ค่ะ
บางวันก็เป็นทอมบางวันก็สวยบางวัน่ก็การ์ตูนแล้วงง
ใช ใช่ตอน ช่วงนี้แบบว่าเน้นแบบว่า พี อาร์ เต็มที่มาก เพราะว่ากำลังจะ on air แล้วสิบเก้า
เออ
ธันวานี้ค่ะ
ทันไหมล่ะ
นั่นน่ะสิเออ
ประเด็นนะ <laughs> รู้อยู่
แฮกแฮกนี่เดี๋ยวต้องไปถ่ายละครต่อด้วยใช่ค่ะ
โอ้ค่ะเป็นไงสนุกไหมได้แบบเป็นทอมผมสั้นอะไรไป
สนุกค่ะก็ ในเรื่องได้ทำอะไรที่แบบว่าไม่คิดจะได้ทำไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็แบบหลุดหลุดเพี้ยนเพี้ยนเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงด้วยซ้ำแต่ว่าแบบสนุกมากแน่นอน เพราะว่าแบบเขาตัดกันออกมาดูแล้ว แล้วก็โอเคสนุกดีค่ะ
อ๋อเหรอ แต่พี่ชายเขากดดันนะว่าเรื่องแรกเขาว่าเขาว่าไงมั่ง
ใช่เขาเขาก็กดดันแล้วตอนนี้ยิ่งมีเวลามากดดันอยู่เลยคือตอนนี้ทุกคนกดดันมาก แต่ว่าคือพี่ชายก็น่ารักมากพี่ชายก็แบบทำงานเต็มที่บางทีแบบว่าคือคือถึงแม้ว่าเวลาจะเร่งแต่ว่าเราก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดบางทีบทไม่ได้ก็อาจจะมีแก้มีอะไรกันแล้วก็ทุกคนทำงานเต็มที่ค่ะ
ความสไตล์แต้วเป็นแบบไหนอยากดูอ่ะเฮ้ยสวัสดีเฮ้ยนาย
ต้องดูเอ้ยเอ้ย
ไหวไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
ก็ก็ได้นะ แต่แบบไม่รู้เสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอาจจะแบบยังไงก็ฝากคนดูดูดูด้วยละกันติชมยังไงก็บอกได้เลยจะได้แบบว่าเอาไปปรับปรุงค่ะ
อืม คิวมาตอนไหนคะ
อะไรนะคะ
คิว on ตอนไหนเอ่ยประมาณ
อ๋อกลางเดือนธันวา
นั่นไง
ไกลมาก
โอ้
จนเจียนสุดๆใช่
ถ่ายไป on ไปเนาะ ค่ะเรื่องอื่นของน้องแต้วบ้างอ่ะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรเรื่องอะไรต่อ
อ๋อแล้วก็มีเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ตอนคุณชายรัชชานนท์
กับกระบอมกับบอม
กระบอมกระบอม อันนั้นก็ถ่ายทุกคิวเลยเหมือนกันใช่
หรอ เข้าป่า
เข้าป่าแต่ว่าตอนนี้ได้ได้เข้ามาอยู่ในวังแล้วดีใจมากแบบว่าอุ้ยจะได้ใส่ชุดสวยปรากฏว่าอยู่เรือนคนใช้ฝั่งตรงข้าม ยังไม่ได้เข้ามาเหยียบในวังเลย
ชีวิตแต้ว
ใส่ผ้าซิ่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
เออค่ะก็ปีหน้าคงได้ดูกันยาวไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะอยากอยากดูมากเลยทั้งสองเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้มันจะ on air แล้วยังไงฝากติดตามตะวันฉายในม่านเมฆด้วยค่ะ
ค่ะ ปิดท้ายวันพุธนี้ลอยกระทงแล้วหนูไปไหนไหมคะ
เอ่อวันพุธนี้เหรอคะคงก็ถ่ายละครก็คงลอยที่กอง ค่ะ
กับใครกับบอมหรือพี่บอยคะนะ
กับบอมค่ะ
บอมลอยกับบอม <laughs> พูดถึงลอยกระทงนึกถึงอะไรคะนึกถึงจุฬาไหมเราเรียนอยู่จุฬาอืม
ลอยกับบอมละกัน ใช่ค่ะลอยกระทงก็นึกถึงเอ่อจุฬาเพราะว่า
สระหน้า
ใช่เพราะว่าทุกครั้งตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยเราก็ไปลอยที่จุฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบไม่รู้ทำไมเนอะที่อื่นก็ลอยได้แต่ว่าต้องไปจุฬา
ไม่กลัวเหรอคะทันนะคะเพื่อนเขาไปหลายคนแล้วนะคะ
ไม่กลัวค่ะเออใช่
มันอยู่ที่เราเนาะ
ไม่เกี่ยวหรอก
อืม อ่ะสุขสันต์ลอยกระทงหน่อยค่ะหนึ่งประเพณีหนึ่งประเพณีไทยๆของเราเนาะ
ค่ะก็อยากให้ช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงด้วยนะคะ อยากให้ทำให้ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเลยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ก็อย่าใช้วัสดุที่มันแบบ
ค่ะ
เนาะทำให้แบบว่าทำลายธรรมชาติค่ะ แล้วก็ happy วันลอยกระทงและกัน happy วันลอยกระทงด้วยนะคะ
happy เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วดู แล้วอ้วนขึ้นนิดนึงเมื่อวานคุณแก้ว หรอ แต้วสวยนะ สวัสดี